สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel PEEPO Plus สำหรับวันนี้นะคะ Peepo Plus นะคะก็จะพาทุกๆคนนะคะมาพูดถึงภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Pinocchio นะคะอ่าสำหรับเอกลักษณ์ iconic ประจำตัวของ Pinocchio เนี่ยก็คือจะเป็นหุ่นไม้ค่ะ ที่พูดโกหกหนึ่งครั้ง จมูกก็จะยาวขึ้นเรื่อยๆนะคะอ่าเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงจะเคยรู้จักได้ยินได้ฟังเรื่องราวนิทานแล้วก็ได้ชมการ์ตูนกันมาก่อนนะคะ แน่นอนค่ะ เพราะว่ามันเป็นดิสนีย์นะคะพี่โป้เลยอยากจะหยิบมาพูดค่ะ แต่ทว่ามันไม่ใช่แค่เวอร์ชันดิสนีย์สิที่มีภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องนี้ ปีที่แล้วเนี่ยดิสนีย์ได้ทำการรีเมคแอนิเมชันเรื่อง Pinocchio มาเป็น live action ลงสตรีมมิ่งทาง Disney Plus แล้วในขณะเดียวกันค่ะ Netflix ก็ได้ปล่อยภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Pinocchio ลงสตรีมมิ่งเช่นกัน บอกเลยว่าภาพยนตร์สองเรื่องเนี้ยสู้กันเดือดมากด้วยความที่แบบ original มาจากที่เดียวกันเรื่องเดียวกัน แต่การเล่าเรื่องเนี่ย ไม่ได้ต่างกันมากนะ แต่ความ Impact ความสนุกเอยใดเนี่ยต่างกันลิบลับเลย และรู้ไหมว่าของอะไรสนุก Netflix ค่ะ ของดิสนีย์ผู้เป็นต้นกำเนิดเขาเรียกต้นกำเนิดปะคือเป็นอ่าค่ายแรก ๆ เลยที่สร้างแอนิเมชันเรื่องนี้เออไม่สามารถที่จะทำให้ภาพยนตร์ขึ้นหิ้งของตัวเองติดลมบนได้ทำไมถึงแพ้ทางให้ Netflix และทำไมพี่โป้ถึงบอกว่าแพ้ทางให้ Netflix ก็คือติด top สิบ ของ Netflix นะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ภาพยนตร์ Pinocchio ของทาง Netflix เนี่ยยังได้รับรางวัลมากมายด้วยค่ะอ่าแล้วมันเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไง เพราะกระแส woke ที่เปลี่ยนนางฟ้าให้เป็นสาวผิวดำหรือเปล่า บอกเลยว่าไม่ใช่ค่ะ การเปลี่ยนภาพลักษณ์นางฟ้าเนี่ยไม่ได้มีผลอะไรเลย เพราะนางฟ้าเนี่ยออกมาแค่แป๊บเดียวจริงๆค่ะทุกคน แล้วมันมีเหตุผลอะไรล่ะ ที่ทำให้ Pinocchio ของ Netflix เนี่ยชนะ Pinocchio ของดิสนีย์มาค่ะปิโป้จะมาเล่าให้ทุกๆคนฟัง มาฟังข้อแตกต่างกันเลยดีกว่าค่ะ
ข้อแตกต่างระหว่าง Pinocchio ฉบับดิสนีย์และ Netflix หนึ่ง ลักษณะของตัวละคร ในเวอร์ชันดิสนีย์เนี่ย ทุกตัวละครจะมีดีไซน์ที่น่ารัก สมกับเป็นการ์ตูนหรือภาพยนตร์สำหรับเด็กมากๆเลยค่ะ ส่วนเวอร์ชัน Netflix เนี่ย ทุกอย่างจะดู dark ไปหมด แม้แต่ดีไซน์ของตัวละครหลักก็ยังดูอุบาทว์อย่างมาก แต่ทว่าด้านเนื้อเรื่องที่ดำเนินไปเนี่ยทำให้มันกินใจเราเสียจนมองข้ามความอุบาทว์นี้ไปเลยค่ะ กลายเป็นว่าเราเอ็นดูมันอย่างเหลือเชื่อเลยทีเดียว สอง ลูกของช่างไม้ ในเวอร์ชันของดิสนีย์เนี่ยไม่ได้กล่าวถึงหรือเจาะลึกตรงนี้มากมายนะคะ มีเพียงแค่รูปถ่ายที่ตั้งอยู่ข้างโต๊ะของเจเพโตเท่านั้น ส่วนในเวอร์ชันของ Netflix เนี่ยมีการเล่าเท้าความตั้งแต่ต้นเลยค่ะ ทำให้เราเห็นและสัมผัสได้กับช่างไม้นะคะที่ชื่อเจเปโตและลูกชายของเขาที่ชื่อคาร์โล ในเรื่องเนี่ยจะเล่าความสัมพันธ์ของพ่อลูกไปจนถึงตอนที่คาร์โลตายกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเปิดเรื่องมาเพื่อบีบหัวใจเราเลยค่ะ สาม จุดประสงค์ของการสร้างหุ่นไม้ ทั้งสองเวอร์ชันเนี่ยมีจุดประสงค์การสร้างเดียวกันก็คือ อยากสร้างมาเป็นตัวแทนลูกของเขาที่ล่วงลับไป แต่บริบทการสร้างนั้นต่างกันอย่างมากค่ะ ของ Disney เนี่ยเจเปโตสร้างมันด้วยความรัก ความหวัง และการให้กำลังใจตัวเอง ส่วนของ Netflix นั้นเจเปโตสร้างมันมาจากอาการมึนเมาที่มีต่อความเจ็บช้ำและการสูญเสียเป็นแรงผลักดัน และปลายทางนะคะก็เป็น Pinocchio อย่างที่เราเห็นทั้งสองเวอร์ชันเลย สี่ คาแรคเตอร์ของช่างไม้ ในเวอร์ชันของ Disney นะคะ ลุงเจเพโตเนี่ยเป็นช่างไม้ใจดี อยู่คนเดียวตัวลำพังนะคะ ด้วยความที่เขาปฏิบัติดีตลอดมา และความผิดหวังไม่ใช่สิ่งที่คนดีอย่างเขาจะได้ผ่านพบ นางฟ้าจึงประทานพร ให้หุ่นไม้ที่ตาเฒ่าคนนี้สร้างเนี่ยมามีชีวิตเพื่อดูแลเขา ในขณะที่เวอร์ชัน Netflix นะคะ เจเพโตเนี่ยกลายเป็นตาแก่ขี้เมา จอมเหวี่ยง สะท้อนความสิ้นหวังบนโลกแห่งความเป็นจริงที่แสนโหดร้าย หลังจากสูญเสียลูกชายไปอย่างไม่มีวันหวนกลับนะคะ นางฟ้าก็ได้ประทานพรให้เขา เพราะนางฟ้าคิดว่าเขาก็ไม่สมควรได้รับความโศกเศร้านี้เช่นกัน และ Pinocchio เวอร์ชัน Netflix นะคะ ก็กลายมามีชีวิต แรกทีเดียวเนี่ยเจเพโตนะคะไม่ยอมรับเลยค่ะ เขามองว่าเจ้าเด็กนี่นะคะเป็นสัตว์ประหลาด ก็คือมันดูกลายเป็นฐานแห่งความเป็นจริงมากสำหรับเรื่องราวนะคะ ไม่ใช่ว่าเกิดมาปุ๊บก็จะหลงรักเลยเหมือนเวอร์ชัน Disney นะคะอ่ามันมีทั้งเวลาที่ต้องซื้อใจกันพิสูจน์ความรักความสัมพันธ์อะไรต่างๆ ซึ่งก็เป็นประเด็นละเอียดอ่อนนะคะ ที่เวอร์ชัน Netflix เนี่ยใส่ detail ตรงนี้ลงไปเพื่อทำให้มันสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ และตัวปีโป้เนี่ยชอบมากๆเลยค่ะ ห้า เจ้าจิ้งหรีดผู้เล่าเรื่อง ในเวอร์ชัน Disney นะคะไม่มีการยืนยันค่ะว่าเจ้านี่นะคะเป็นจิ้งหรีดจริงหรือเปล่า แต่ว่า story ของมันนะคะก็คือการเดินทางมาเพื่อหาที่หลบหนาวค่ะ จนมาเจอบ้านของช่างไม้เจเพโตนะคะ และเจ้าตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่าเจ้าคริกเก็ตนั่นเองค่ะ ส่วนในเวอร์ชันของ Netflix เนี่ยเจ้าตัวเนี้ยเป็นจิ้งหรีดจริงๆค่ะ ดีทรงดีไซน์ก็คือจิ้งหรีดเลย และดีไซน์มันเนี่ยก็น่ากลัวมากๆเลยนะคะ และตัวมันก็เป็นสีฟ้าด้วย โดยเจ้าจิ้งหรีดเล่าเรื่องตัวนี้นะคะ ใช้ชื่อว่าเซบาสเตียน ในเรื่องนะคะเจ้าจิ้งหรีดเซบาสเตียนเนี่ยเป็นนักเขียนนะคะ ที่มาตามหาแรงบันดาลใจจนมันเนี่ยไปเจอเข้ากับต้นสนต้นหนึ่งนะคะ และมันก็ได้ใช้ต้นสนต้นนั้นเนี่ยเป็นที่พักพิงให้กับตัวเองในการเขียนเรื่องราวต่างๆ แต่แล้วตาแก่เจเพโตเนี่ยก็เกิดอาการมึนเมานะคะ เขาได้ไปจ้วงทำลายเอาต้นสนต้นนี้นะคะ มาสร้างเป็น Pinocchio ซึ่งจิ้งหรีดเซบาสเตียนเนี่ยจึงได้ติดสอยห้อยตามนะคะ และได้ไปสัมผัสเรื่องราวมหัศจรรย์นี้จนได้มาเล่าให้พวกเราทุกคนได้ฟังนั่นเองค่ะ หก Pinocchio ผู้เป็นที่หวาดกลัว แต่เวอร์ชัน Netflix เนี่ย Pinocchio นะคะ ถูกชาวบ้านหวาดกลัวค่ะ เพราะเป็นหุ่นไม้มีชีวิตอ่าเอาจริงๆมันก็ดูน่ากลัวนะแกดูดีไซน์มันดิ <laughs> เป็นฉันฉันก็กลัวจ้า เจ็ด Pinocchio เวอร์ชัน Netflix เป็นอมตะ ใช่ค่ะ อย่างที่ได้ยินเลยนะคะ Pinocchio เวอร์ชัน Netflix เนี่ยจะเป็นอมตะค่ะ เพราะว่านางฟ้าเนี่ยให้เหตุผลว่าเขาไม่ใช่เด็กจริงๆ ไม่มีเลือดเนื้อ เป็นเพียงไม้ที่ยืมดวงวิญญาณมาใช้ก็เพียงเท่านั้น และในทุกๆ ครั้งที่ Pinocchio ตายนะคะ ดวงวิญญาณของเขาเนี่ยก็จะได้ไปอยู่ในโลกหลังความตายกับนางฟ้า รอจนทรายในขวดเนี่ยหมดวิญญาณจึงจะกลับมาเข้าร่างไม้ที่เขาสิงสถิตได้ แต่ทุกครั้งที่ตายเนี่ยเวลาในนาฬิกาทรายนะคะ ก็จะยาวนานขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่สุดท้ายเนี่ย Pinocchio ก็จะยังกลับเข้าสู่ร่างไม้ของตนได้ทุกครั้งไปค่ะ แปด Pinocchio โดนหลอกให้ไปแสดงละครสัตว์ ในดิสนีย์เนี่ยจะมีหมาเจ้าเล่ห์สองตัวนะคะ มาหลอกล่อให้ Pinocchio หลงกลและตายใจก่อนจะพาไปที่คณะ แต่ในเวอร์ชันของ Netflix Pinocchio นะคะ ถูกลวงด้วยกลอุบายเช่นกัน แต่มาจากกลอุบายของเจ้าของคณะละครสัตว์โดยตรงเลย โดยผู้ที่เห็น Pinocchio ตั้งแต่แรกและคาบข่าวไปบอกเจ้าของคณะละครสัตว์เนี่ยก็คือเจ้าลิงสมุนของคณะละครสัตว์นั่นเองค่ะ เก้า Pinocchio เต็มใจอยู่ในคณะละครสัตว์ ในเวอร์ชันของดิสนีย์เนี่ยหลังจาก Pinocchio ทำการแสดงเสร็จนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่า Pinocchio นั้นถูกจับไปกักขังหน่วงเหนี่ยวนั่นเองค่ะ แต่ในเวอร์ชันของ Netflix เนี่ยมีการเพิ่ม detail ตรงนี้เข้าไปเพื่อให้มัน Impact มากขึ้นนะคะ คือในตอนแรกเนี่ยหลังจากจบการแสดงแล้วเจเพโตนะคะได้ไปช่วย Pinocchio กลับมา และถึงแม้ว่าเขาจะไปชิงตัว Pinocchio กลับมาได้ แต่เจเพโตเนี่ยก็เป็นหนี้เจ้าของคณะละครสัตว์เป็นเงินจำนวนมาก เพราะ Pinocchio เนี่ยได้เซ็นสัญญาอย่างถูกต้อง ก็คือเด็กที่โดนลวงหลอกอะเนาะมันก็เซ็นอะไรก็ได้ปะ เมื่อพา Pinocchio ออกมาได้ด้วยความโมโหนะคะ เจเพโตเนี่ยจึงพูดทำร้ายจิตใจหุ่นไม้อย่างไม่ทันได้คิด จน Pinocchio เนี่ยเก็บมาคิดมาก และสุดท้ายนะคะ เขาก็หนีกลับไปหาละครสัตว์ค่ะ เพราะอยากตอบแทนพ่อและไม่อยากเป็นภาระนั่นเอง และภายหลังนะคะ เจ้าของละครสัตว์เนี่ยก็ได้เล่นตุกติกกับ Pinocchio อยู่ดีค่ะ สิบ การเปลี่ยนบทในบางช่วง ในฉากสิ่งที่ Pinocchio ต้องไปเผชิญก่อนที่จะลงไปอยู่ในท้องวาฬนะคะ นั่นก็คือในเวอร์ชันของดิสนีย์เนี่ย Pinocchio นะคะจะได้ไปสวนสนุกที่มีแต่เด็กค่ะ โลกซึ่งไร้ผู้ใหญ่มีอิสระและทำอะไรได้ตามอำเภอใจ แต่ทว่าเมืองนั้นเนี่ยกลับเป็นกลลวงค่ะ เด็กๆที่ได้ไปอยู่ที่นั่นเนี่ยจะกลายเป็นลาในไม่กี่ชั่วโมงต่อมา และพวกเขาจะถูกนำไปขายในที่สุดค่ะแต่ในเวอร์ชัน Netflix นะคะ บท part นี้ถูกเปลี่ยนเป็นการที่ Pinocchio นะคะ ถูกชิงตัวให้ไปฝึกเป็นทหารกับเหล่าเด็กๆในวัยไล่เลี่ยกันนั่นเอง และระหว่างฝึกนะคะ เขาจะได้ทักษะแถมยังได้มิตรภาพอีกด้วย และในไม่ช้าก็มีสงครามเกิดขึ้นจริงๆ พร้อมทั้งการปรากฏตัวของเจ้าของคณะละครสัตว์ และการต่อสู้ครั้งสุดท้ายก็เริ่มขึ้น ก่อนที่ Pinocchio นะคะ จะตกลงไปในทะเล และหายไปในท้องวาฬและไปเจอเจเพโตในที่สุดค่ะ เพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงนะคะ เนื่องจากสงครามในประเทศอิตาลีทำให้ต้องมีการฝึกทหารตั้งแต่ยังเล็ก และ Pinocchio นะคะ ถูกเกณฑ์เข้าค่ายทหารอย่างไม่ลังเลเลยค่ะ ด้วยความที่มันเนี่ยเป็นอมตะนะคะ และถูกคาดหวังให้เป็นทหารแนวหน้า ซึ่งการเพิ่มบทตรงนี้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะคะ แต่การเพิ่มมันเข้ามาเนี่ยทำให้เนื้อเรื่อง Impact มากขึ้นจริงๆค่ะ ถือว่าเป็นส่วนเสริมที่เติมเต็มเรื่องนี้ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นไปอีกแล้วกันเนาะ สิบเอ็ด สหายของ Pinocchio ในดิสนีย์เนี่ย Pinocchio นะคะจะมีสหายเป็นจิ้งหรีดชื่อคริเกตเจ้าแมว เยปลาทอง และเจเพโตนะคะ ส่วนในเวอร์ชัน Netflix เนี่ย Pinocchio จะมีเพื่อนใหม่เป็นลิงสเปซซาทูล่านะคะ เจ้าจิ้งหรีดเช่นกันค่ะแต่ชื่อเซบาสเตียน แล้วก็ลุงเจเพโตนั่นเองค่ะ แต่จริงๆเนี่ย Pinocchio นะคะยังจะมีเพื่อนคู่ใจที่ไปเข้าค่ายด้วยกันอีกนะ ในค่ายทหารทั้งคู่เนี่ยเป็นศัตรูกันแบบหยิกแกมหยอกนะคะเออแล้วก็เป็นมิตรกันในที่สุดค่ะ สิบสอง หลังจากรอดจากปลาวาฬ ในเวอร์ชันดิสนีย์นะคะ หลังจากพวกเขารอดจากท้องปลาวาฬเนี่ยดูเหมือนว่าเจเพโตจะสิ้นลมไปแล้ว แต่น้ำตาของเด็กหุ่นไม้นั้นคืนชีพให้เขา ส่วนในเวอร์ชันของ Netflix Pinocchio เนี่ยตายจากการช่วยเหลือพ่อของเขาในการระเบิดปากปลาวาฬค่ะ และเขาก็ต้องติดอยู่ในโลกหลังความตายนานเกินกว่าที่จะลงไปช่วยชีวิตเจเพโตได้ คือเจเพโตเนี่ยจมน้ำนะคะ และเขาก็เห็นด้วย ในที่สุดเนี่ย Pinocchio ก็ตัดสินใจแหกกฎตัวเองค่ะ โดยการทำลายนาฬิกาทรายคู่นั้นนะคะ และลงกลับมายังโลกมนุษย์เพื่อช่วยชีวิตเจเพโตก่อนที่เขาเนี่ยจะเสียชีวิตในที่สุดนั่นเองค่ะ แต่ภายหลังเนี่ยนางฟ้าก็คืนชีพให้เขานะคะ เพราะเจ้าเซบาสเตียนเนี่ยมีพรหนึ่งข้อที่นางฟ้าติดค้างอยู่ เจ้าจิ้งหรีดนั่นจึงร้องขอชีวิต Pinocchio นั่นเองค่ะ สิบสาม ฉากจบ ในเวอร์ชันดิสนีย์นะคะ จบด้วยการที่ความกตัญญูของ Pinocchio นั้น ส่งผลให้เขากลายเป็นเด็กจริงๆ และอยู่กับครอบครัวอย่างแสนสุข ไม่มีใครรู้ตอนต่อไป แต่เท่านี้ก็ถือว่าจบแบบสมบูรณ์แล้วถูกไหมคะ แต่ในเวอร์ชันของ Netflix เนี่ย dark จนนาทีสุดท้ายจริงๆค่ะ หลังจาก Pinocchio นะคะคืนชีพ เขาเซบาสเตียน เจเพโต และสเปซซาทูล่านะคะ ก็ได้ไปอยู่ด้วยกันอย่างแสนสุขในกระท่อมหลังใหญ่ของเจเพโต ทุกคนก็คิดว่ามันคงจะจบอย่างสมบูรณ์แล้วใช่ไหมคะ จริงๆไม่ค่ะ มันมีเรื่องราวเล่าต่อขยายไปอีกในความเป็นไปของชีวิตค่ะ เวลาได้ผ่านพ้นเลยไปนานแสนนานนะคะ เจเพโตแก่ตัวลง และเขาก็ได้ตายในที่สุด เซบาสเตียนเนี่ยก็ได้นอนแน่นิ่งอยู่ริมหน้าต่าง เขาไร้วิญญาณไปเสียแล้ว Pinocchio นะคะ จึงได้เก็บเขาใส่ไว้ในกล่องไม้ขีด และเอามาเก็บไว้ที่อกซ้ายของตัวเอง ที่ที่เป็นที่พักพิงแห่งแรกในการหาแรงบันดาลใจของเขา และสุดท้ายสเปซซาทูล่าก็จากไปเช่นกัน ทุกคนล้วนแล้วแต่มีอายุขัย แต่ Pinocchio กลับเป็นอมตะและโดดเดี่ยวอย่างมาก ตอนจบนั้นเราได้เห็นภาพ Pinocchio นะคะ เดินเอาดอกไม้ไปวางที่หลุมศพทั้งสามและเดินจากไป ดูเหมือนว่าเขากำลังจะออกผจญภัยไปอย่างไม่มีวันหวนกลับอะไรเทือกนั้น ทุกคนซึ่งตอนจบเนี่ยมันทำเอาปิโป้ร้องไห้หนักมากเลยนะคะ คือมัน dark มากจริงๆอ่ะ ทุกๆคนลองคิดสิว่าการที่เรามีชีวิตอันแสนอมตะอย่างไม่มีวันตาย แต่เราต้องเฝ้ามองคนที่เรารักตายไปทีละคนอย่างช้าๆช้าๆจนสุดท้ายแล้ว คนที่เรารักนั้นเหลือเป็นเพียงความทรงจำดีๆเท่านั้น มันจะเศร้าแค่ไหนกันนะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับข้อแตกต่างของ Pinocchio Netflix และ Disney นะคะ ฟังแล้วทุกๆคนเนี่ยคิดเห็นยังไงบ้าง คิดเหมือนปีโป้ไหมหรือคิดต่างยังไงก็แชร์ความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ ก็สำหรับใครที่ดูคลิปปีโป้แล้วชอบเนี่ยอยากจะขอคลิปแบบไหนอยากให้ปีโป้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์เข้ามาขอกันได้เลยค่ะเดี๋ยวปีโป้จะเก็บเข้าไปพิจารณาแล้วเอามาทำให้ทุกๆคนได้รับชมกันแน่นอน ส่วนใครที่เคยขอมาแล้วเนี่ยรอก่อนนะทำตามแน่นอนค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เอาไว้ดูคลิปใหม่ๆจาก Peepo Plus กันนะคะ ก็ใครที่ดูคลิปนี้แล้วสนุกก็นี่เลยค่ะ มีคลิปอีกมากมายให้สนุกกันต่อนะคะ ชอบคลิปแบบไหนเนี่ยจิ้มเข้าไปเลยค่ะ หวังว่าจะมีสักคลิปนะคะที่ทำให้ทุกๆคนเนี่ยชอบและกลับมาดู Peepo ใหม่นะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย